อะไรมาวิก มาวิกกินข้าวแล้ว กินไม่ได้ มาวิกกินข้าวแล้วนะ พอแล้ว สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันพฤหัสนะฮะ กินข้าวครับผม วันนี้มาทำงานสาย เมื่อวานป่วยนะ โอ้ แย่เลยนะฮะ วันนี้มีอะไร จะขนของกลับบ้านละ แล้วก็ ยังแบบ แต่ก็โอเคสดชื่น ไม่มีอะไร ท้องเสียหายเรียบร้อย เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไม่เป็นไรนะฮะ ทำงานหาเงินได้เหมือนเดิมนะฮะ ขออนุญาตกินข้าว บายบาย เดี๋ยวว่ากันจ้าเดี๋ยวมา
A few moments later.
โอ้โห รู้เลยเหรอ รู้เลยเหรอ <laughs> รู้เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอากันดั้มได้เลิกแล้ว ไม่มีถุงอีกป่ะ ถุงใหญ่ๆอ่ะ นี่ใช่ไหม เอากันดั้ม อุ้ย โทษที สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาถ่าย vlog หน้า vlog น่าจะรวมยอดเป็นสองวันแล้วล่ะ เพราะว่ามันหายป่วยแล้วครับ นี่ กันดั้มที่เฮงซวยที่สุดนะ ราคาโคตรแพง แต่แม่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ ราคาอย่างเทวดา คุณภาพอย่างกับหมาเห่า คนกลับบ้านมั่ง อยู่มันก็ฝุ่นเกาะอะ เก็บไว้เดี๋ยวพอเอาเวลาไปใส่ตู้มันจะได้แบบเงาเงา
Okay.
นะฮะ เก็บเมื่อกี้เก็บตรงนู้นไปละทีหนึ่ง เก็บยังไงก็เก็บไม่หมด เอ้า นะฮะ โอเค ขออนุญาตเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะจ๊ะ
Uh.
อ้าว วันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้เดี๋ยวเก็บ เมื่อกี้ไปเก็บนุ่มกองเบลเลอร์เลย อันนี้ขอเก็บเล็กๆน้อยๆก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอากล่องใหญ่มาใส่นะ เพราะว่าพรุ่งนี้ โอ้โหเนี่ย ตัวทำสีแล้วแบบน่ากลัว กลัวหักมากเลย กล่องก็ไม่พอใส่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไอ้ตัว ที่มันใส่ลำบากอะ ย้ายใส่เห่าบับเบิ้ลอย่างดีเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแพ็คกันอีกทีวันนี้ คงไม่ได้ทำอะไรมากเพราะวันนี้เฮียมาก็บ่ายแล้วแล้วก็นั่งทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนู่นแน่แล้วก็เก็บนิดๆหน่อยๆพรุ่งนี้จะเคลียร์ให้ เกลี้ยงเลยแล้วก็หัวเนี่ยมาดูตรงนี้นะเนี่ยมาดู ตรงนี้เดี๋ยวจะเก็บให้เกลี้ยงเลยเดี๋ยวจะเอาอะไรพวกงานซ่อมงาน ของเฮียมาใช้แล้ว แล้วก็เนี่ย ตัวแรกของเฮียทำสี่ ก็จะจะเก็บแล้วพวกนี้เดี๋ยวจะเก็บให้หมดจะเหลือยูนิคอนที่มันเป็นแบบว่า custom พิเศษมีแต่ยูนิคอนอย่างเดียวแล้วก็เมื่อกี้เก็บไอ้พวกตรงเนี้ยไปอีกกองหนึ่งพรุ่งนี้จะขนกลับบ้านให้หมดเลย อันนี้แหละบอกได้เลยว่ามันจะได้หายรกไม่โสโครก ซกมก พรุ่งนี้เจอกันรวบยอด Vlog Diary สองวันนะจ๊ะไปแล้วจ้ะนะจ๊ะพ่อมึงดิ อ่า กลับมาถึง คอนโดแล้วครับผม วันนี้ฝนตกนะเห็นไหม คืนนี้ฝนตกก่อนที่จะ ทำงานเฮีย ให้น้องฝนไปทำสีบาบาทอสทุกคนเคยคงจะเคยได้เห็นแล้วล่ะนะฮะก็ว่ามันเป็น อาร์ อี หนึ่งต่อร้อยหรืออะไรเนี่ยแหละนะก็สั่งส่งไปทำสีแต่คือว่าเฮียดองการรีวิวมามานานมากนะฮะก็เป็นสีของไทโทนเนี่ยแหละแต่ คืนนี้ว่าจะนั่งรีวิวแล้วก็ตัด ต่อคลิปให้ทุกคนได้ดูนะฮะก็น่าจะได้ดูอีกทีหนึ่งก็เอ่อ วันพรุ่งนี้มั้งหรือปะลืนอะไรเงี้ยหรือคลิป Vlog มันจะคาบเกี่ยวกันอะไรประมาณเนี้ยก็คือว่าวันนี้มันเป็นวันพฤหัส แล้วก็จะคู่กันสองวันก็จะเป็นวันวันพฤหัสศุกร์นะ Vlog Daily แต่คือว่าคลิปบาบาทอสเนี่ยอาจจะเอาลงก่อนก็ได้ ยังไม่รู้นะฮะก็เดี๋ยวขอดูความ ขยันของเฮียนิดหนึ่งนะฮะแต่ตัวนี้เท่ดีนะฮะคือทำจนฝุ่นเกาะเลยทุกคนคือแบบ เขาเรียกว่าอะไร คือทิ้งไว้จนฝุ่นเกาะแต่ความเท่ของมันเป็นไงเท่มากบอกได้เลยว่าเฟี้ยวไปเลยนะ คุณค่าของมันทำให้เหมือนกันรู้สึกว่าเฮ้ย เราเพิ่มเพิ่มความเจ๋งของมันนะฮะตัวนี้ก็เลยเปลี่ยนจากบอลทอสที่คนเป็นสีขาวสีอะไรประมาณเนี้ยก็เปลี่ยนมาเป็นสีนี้ดูเท่ขึ้นมาดูขรึมขึ้นมานะเอาอะไรประมาณนี้แหละวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฝนตกสบายๆอากาศเย็นขออนุญาต รีวิวตัวนี้ไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะฝันดีกู๊ดไนท์ทุกคนนะครับผม แล้วค่อยว่ากันนะจ๊ะ พรุ่งนี้ เอ๊ะพรุ่งนี้มีมีมีอะไรให้ดูเหมือนกันนะ <laughs> ไม่น่าจะ โอ้ขนของกลับบ้าน งานยักษ์เลยนะฮะร้านรกเหลือเกินเดี๋ยวจะไล่ขนของกลับมาเยอะๆแล้ววันนี้ก็มีเคลียร์ตรงนี้ไปเพื่อที่จะรอของพรุ่งนี้เอากลับมาน่าจะขนสองสามสองสามวันน่ะน่าจะหลายรอบอยู่เหมือนกันนะโอเคจ้ะไปแล้วจ้ะ bye bye ฝันดีพรุ่งนี้เจอกัน
Tomorrow.
Good morning ครับทุกคนวันนี้ วันศุกร์แล้วนะฮะ ตื่นเช้ามาต้องขนของ ที่เก็บไว้ในรถเนี่ย GUNPLA เนี่ย เอามาไว้ ที่คอนโดนะฮะ แล้วเดี๋ยวต้องขนของ วันนี้ จากที่ออฟฟิศที่ทำงานกลับมาเก็บ น่าจะหลายรอบอยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต ขนของก่อน เพียบเลย ไปเริ่มปฏิบัติ
Uh.
ส่วนหนึ่งครับขนมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ไปขนต่อ เจอกันที่ออฟฟิศขนของกลับบ้านภาคที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยไป
What music is that I hear? Something to try and make you feel at home.
หมารอเลยเหรอฮะหมารอเลยเหรออ้วนอ่ะกินเร็ว กินเลย
A few moments later.
สวัสดีครับถึงออฟฟิศจัดแจงทุกอย่างเรียบร้อยบ่ายสองโมงครึ่งเพิ่งได้กินข้าวเช้าปะโถ ขออนุญาตทานก่อนนะครับมาวิกมากวนอีกแล้วเดี๋ยวมาเอาของกลับบ้านกันอีกรอบหนึ่ง ขออนุญาตทานข้าวครับ เอา เรียบร้อยแล้ว ทำนู่นทำนี่เสร็จอันนี้ก็เป็น ชั้นที่อยู่ด้านบนที่เป็นเหมือนกับตำนานเลยนะนี่ตำนานของเฮียเลยนะตำบ่อยจนละเอียดเลย จะต้องเอาลงกล่องแล้ว นู แล้วก็ใส่ชุดพาร์ทต้องเอาลงกล่องแล้วเมื่อวานนี้มีนูนูดาบันนะเดี๋ยวค่อยแยกกันไปอันนี้ใส่ชุด เอช ดับเบิลยู เอส นะใช่ไหมเอออะไรประมาณเนี้ยเออถูกแล้วก็นูเวอร์ไฮนูนะ ที่เป็นใส่ชุด เอช ดับเบิลยู เอส เหมือนกันนะของแท้ๆเลยนะฮะแล้วก็วิงทำสีน้องเอ่อ อะไรนะนกแก้วฮะแล้วก็ไอตัวนี้เอาเก็บให้หมด ร้านผมจะไม่มีกันพา ตัวเล็กๆและจะเน้นเป็น Perfect Grade มาตั้งโชว์อย่างเดียว เพราะว่าดูแล้วมันรกเหลือเกิน มันรู้สึกว่าแบบ ไม่ไหว ขออนุญาตเก็บเข้ากล่อง วันนี้น่าจะหลายกล่องเหมือนกล่องเมื่อเช้าสักสามกล่องได้นะฮะ เอากลับแล้วก็มีกล่องที่แบบนั่นนะยังไม่ได้ประกอบไอ้พวกนั้นนะหรือแล้วก็พวกประกอบแล้วเอากลับได้เหมือนกันนะฮะ น่าจะหลายหลายรอบอะนะฮะ ขออนุญาตเริ่มเก็บครับผมเสร็จเรียบร้อยกับเนี่ยแค่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะ อันนี้เป็นหัวบัสนะฮะหนึ่งต่อสามสิบห้าอันนี้ซาซาบิม่วง
Okay.
นู ไฮนู จัดนะครับผมเนี่ยเฮียก็จะใส่อย่างนี้ ซึ่งแต่ละตัวเฮียก็จะแยกอะไรที่แยกได้ แล้วก็ห่อ bubble ด้วย แล้วก็ทิชชู่ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ถุงแล้วเขียนชื่อไว้อย่างเงี้ย คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรนะ ตอนนี้เราก็มาใส่อันนี้ นี่ อันนี้ อ่ะ อะไรว่ามาวิกจะขึ้นขึ้นโต๊ะเหรอ นี่ อันนี้ก็ง่ายๆเลย แยกเลย กลัวมันจะพัง ก็เป็นอย่างนี้ อย่างนี้เลยนะ หนึ่งกล่องอย่างนี้เลย ไม่อยากให้มันทับกันด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้ เนี่ยหนึ่งกล่อง กล่องที่สอง คือถ้าเกิดมันเป็นตัวที่มันไม่ได้แบบ ไม่ได้แพง ไม่ได้ ไม่ได้แพง ไม่ได้สวยอะไรก็ ก็ทับทับกันได้ จริงๆมันทับกันได้นะ เนี่ยนะเดี๋ยวก็จะประมาณนี้แหละปึ๊บ จริงๆอยากได้กล่องที่มันแบนกว่านี้นะฮะ ก็เนี่ย อ่ะ สองกล่อง อันนี้ อย่างนี้ได้ไหม ได้ก็ใส่ไป
Okay.
เนี่ย อย่างเงี้ย ไม่หนักเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ปึ๊บ เนี่ย สองกล่องนี้กลับบ้านได้แล้วปึ๊บ
Okay.
แล้วก็มีตรงนู้น ขน ขนมาให้หน่อย บนบนนั้นน่ะ นะ อันนี้ก็วางเลยวางเลย อันนี้ก็เป็นพวก เนี่ย เล็กๆน้อยๆ อาร์ จี อีวาเกเลียน อาร์ จี หุ่นน้ำ พวกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อะไร อันนี้ เอ่อเป็นรีวิวไปแล้วนะเนี่ยเพียบเลยกี่ตัววะเนี่ย เนี่ยอีวาเกลี่เนี่ย เนี่ยใส่เข้าไป หมดยัง หมดแล้วกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกเนี่ยอยู่ในกล่องนี้กล่องเดียว ก็ถือว่าพอละหลวมๆนะฮะ ก็นี่ประมาณสักหนึ่งสองสามสี่ ประมาณสิบตัวสิบห้าตัวอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
Okay.
อย่างนี้ดีกว่าง่ายๆพัวแบบนี้วันนี้สามกล่องนี้
Twelve seconds later.
เอ๊ะเมื่อกี้ย้ายนี้เข้าลังนี้ไปหาเศษๆเล็กได้ได้ลังใหญ่ นี่อีก ยัง ยังไม่หมดเมื่อวานที่ทำเก็บไว้ <laughs> นี่ ได้ใส่แล้วแน่ๆ ในนี้ นี่อีก นี่เกือบยี่สิบตัวรวมแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย นู ทำสี โอ้โห อันนี้น่าจะแค่นี้ก่อน หัว อันนี้ นี่มาอยู่อันนี้ เออ หัวนี้ เอาอันนี้ อยู่ข้างล่างไปเลยอยู่อย่างนี้ไปเลย เออ งี้อยู่อย่างนี้อ่ะจบ มันเยอะอะไรขนาดนั้นวะ จบ นี่หมดไปอีกลังหนึ่ง นี่อย่างนี้ แล้วก็ลังนี้ ไปเอารถมาเข็นเนี่ยเอาแค่นี้ไป แค่นี้ก่อน รอบสองมาแล้วครับผมรอบสอง นะ ตอนนี้อย่างกับรถรถกับข้าวเลยบอกเลยนะดันอันนี้ไปทางโน้น นั่นแหละนั่นแหละจ้าบไปเลย อันนี้ไงเอออย่างนั้นแหละจ้าบ โอเคเรียบร้อย นะ นี่ อย่างนี้ในนี้อยู่ข้างหลังเรียบร้อยจ้าบไปเลยเฮ้ยเอารถเข็นเอารถเข็นใส่รถให้พี่ด้วยหมดไปอีกหนึ่งวันครับรอบที่สองนะ น่าจะเหลืออีกสองรอบนะ ล็อกรถแล้วปกติไม่เคยล็อกรถคราวนี้กูต้องล็อกรถแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวขอขึ้นไปเก็บทำความสะอาดข้างบนแล้วก็ทำงานต่อ บ่ายนี้เฮียจะไล่เก็บดูว่าพรุ่งนี้จะเก็บอะไรอีกสักสองทีอ่ะนะน่าจะได้โอเคเจอกันนะจ๊ะ
Two hours later.
ไปแล้วจ้ะวันนี้ มาวิกจะรอกลับบ้านแล้วนะฮะเหลือเอานี้กลับบ้านตรงนู้นกลับบ้านตรงนู้นกลับบ้านนะฮะก็อีกสักสองเที่ยวนะฮะแล้วก็ จะได้โล่งๆแล้วจะเอาที่ไปทำอย่างอื่นนะครับผมแล้วก็ทยอยเอาตรงนี้กลับบ้านไปหมดแล้วแล้วก็ จะได้โล่งๆเหมือนเช่นกันนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนครับตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะฮะก็เดี๋ยวขอตัดคลิปแล้วก็ โพสต์เลยนะฮะให้ทุกคนได้ ดูกันเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็น Vlog Diary นะครับผมตอนโควิดไม่อยากจะออกไปไหนเยอะแยะก็ หากิจกรรม พูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆแล้วก็ฝากอีกอันนึงครับผมกลุ่มนะครับใน Facebook GUNPLA of Thailand นะเข้าไปคุยกันได้นะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนซื้อขายหาความรู้ มีเพื่อนๆตอบคำถามเยอะแยะนะฮะพูดคุยกันได้เฮียก็อยู่ในนั้นนะครับผมไปเจอกันนะฮะ GUNPLA of Thailand วันนี้ไปเลยค่ะกับ Vlog Diary พรุ่งนี้เจอกันไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ